วันนี้จะพาไปแนะนำจุดข้ามทางพิเศษฉลองรัชบริเวณถนนเลียบด่วนรามอินทรา จุดนี้คือจุดสำคัญของโมโนเรลแห่งประเทศไทย ระหว่างรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสายสีเหลือง ว่ารถไฟฟ้าสายไหนจะสูงกว่ากัน ย้อนกลับไปรถไฟฟ้าสายสีเขียวหนึ่งในเส้นทางแห่งที่สุดของรถไฟฟ้าแห่งประเทศไทยว่า จุดสูงสุดอันดับหนึ่งช่วงสถานีช้างเอราวัณถึงปู่เจ้า มีจุดสูงสุดคือการข้ามทางพิเศษวงแหวนรอบนอกใต้ ด้วยความสูง 28 เมตร เทียบเท่ากับตึก 9 ชั้น เป็นจุดสูงสุดที่สามารถเห็นช้างเอราวัณได้อย่างสวยงาม และบรรยากาศพื้นที่บ่งบอกว่า นี่คือผลงานภาคภูมิใจของชาวสมุทรปราการและคนไทยทุกคนที่มีจุดเด่นเกิดขึ้นมาได้ ถ้าเทียบกับรถไฟเหาะ จุดสูงสุดอันดับ 2 ก็คือการข้ามทางด่วนโทลล์เวย์ของรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงสถานีหมอชิตถึงสถานีห้าแยกลาดพร้าว ด้วยความสูง 26 เมตร เทียบเท่ากับตึก 7 ชั้น สำหรับรถไฟฟ้าโมโนเรลเริ่มต้นกันที่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองบนถนนลาดพร้าวแห่งนี้ จะมีรถไฟฟ้าอยู่ 2 สถานี ช่วงสถานีลาดพร้าว 71 และสถานีลาดพร้าว 101 ซึ่งในช่วงเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่จะเป็นการข้ามทางพิเศษฉลองรัชที่มีสะพานทางยกระดับข้ามถนนลาดพร้าวด้วยความสูง 18 เมตร เทียบเท่ากับตึก 6 ชั้น จุดนี้ยังถือว่าเป็นจุดที่ไม่น่าสนใจสำหรับผู้โดยสารมากนัก เนื่องจากว่าเป็นความสูงที่เทียบเท่ากับรถไฟฟ้าทั่วๆไป จากถนนเลียบด่วนรามอินทราขึ้นไปทางเหนือไปยังถนนรามอินทรา จะพบกับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีชมพู จะมีอยู่ 2 สถานี ช่วงสถานีมายาลาบถึงสถานีวัชรพล หนึ่งในเส้นทางนี้จะเป็นจุดการข้ามทางพิเศษฉลองรัช บริเวณนี้จะเต็มไปด้วยสะพานทางยกระดับมากกว่าที่ถนนลาดพร้าว ซึ่งจะไม่สามารถลอดใต้สะพานได้ จึงมีการออกแบบให้มีการยกข้ามทางยกระดับ ด้วยความสูง 22 เมตร เทียบเท่ากับตึก 7-8 ชั้น จุดนี้จะเป็นจุดที่ผู้โดยสารให้ความสนใจอย่างที่สุด เพราะเป็นจุดสูงสุดของรถไฟฟ้าโมโนเรลแห่งประเทศไทยที่สุดแล้ว โครงการของกทม.มีแผนจะดำเนินการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเทา ที่เป็นรถไฟฟ้าโมโนเรลที่จะเป็นระบบฟีดเดอร์ ตั้งแต่สถานีวัชรพลไปยังทองหล่อ มี 2 สถานีที่มีการเชื่อมต่อคือสถานีวัชรพลของรถไฟฟ้าสายสีชมพู และสถานีลาดพร้าว 101 ของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ซึ่งจะวิ่งไปตามถนนเลียบด่วนรามอินทราเพื่อการเชื่อมต่อในอนาคต อีกไม่กี่เดือนรถไฟฟ้าโมโนเรลแห่งประเทศไทยก็จะเริ่มต้นการทดสอบระบบการเดินรถที่จะได้เห็นเร็วๆนี้